มาต่อกันที่เรื่องที่เราเปิดหัวไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าตกลงเนี่ยนะคะนายกหนีภาษีจริงหรือไม่ซึ่งเราก็เล่าให้ฟังในมิติของผู้ที่อยู่ในแวดวงของนักวิชาการหรือแม้แต่ในอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสองท่านแล้วนะคะทีนี้มาดูคนในวงการภาษีเลยนะคะเป็นอาจารย์กฎหมายนะคะแล้วก็เป็น
อืม
ซี อี โอ ของ iTax นะคะที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะไปติดตามกันนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาศรีสวัสดิ์หรือว่าอาจารย์มิกสวัสดีอาจารย์มิกค่ะ
อาจารย์มิกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับดรวิทย์ครับ
นี่เลยอาจารย์มิกหนึ่งคำที่เราได้ยินกันตลอดคือ P N หลายคนก็อยากรู้ตกลงว่า
อืม
P N มันคืออะไรแล้วมันเป็นเครื่องมือในการที่จะที่บางคนใช้คำว่าหาช่องในการหลบเลี่ยงภาษีได้จริงเท็จมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับผมงั้นอธิบายเป็นภาษากฎหมายก่อนละกันเนาะ P N เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า promissory note ซึ่งจริงๆเด็กนิติไม่คุ้นคำนี้นะเด็กนิติจะคุ้นกับอีกคำหนึ่งเราจะจะจะคุ้นกับคำว่าตั๋วสัญญาใช้เงินมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
อ่าอ่า
ครับอ่าทีนี้ตั๋วสัญญาใช้เงินคืออะไรมันฟังดูซับซ้อนเนาะแต่จริงๆคอนเซ็ปต์มันง่ายมากครับสมมุติว่าเอ่อคุณเฟิร์นเนี่ยเอ่อต้องการจะซื้อของจากผมอ่ะง่ายๆแล้วกันนะสมมติคุณเฟิร์นต้องการจะซื้อของจากผมจะได้เข้ากับบริบทที่เรากำลังคุยกันเนาะคุณเฟิร์นไม่มีเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเอ่อเขาเรียกซื้อเชื่อเนาะซื้อเชื่อก็คือบอกว่าขอของไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเอาเอากระดาษใบเนี้ยเป็นหลักประกันไว้แล้วถ้าเอ่อวันไหนอยากจะไปรับเงินก็เอาใบเนี้ยเอ่อเดินไปหาคุณเฟิร์นซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าตั๋วสัญญาใช้เงิน
อืม
ค่ะ
ทีนี้ตัวที่เป็นข่าวอะนะครับคือคือตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยมันจะมีแบบประเภทที่มันมีกำหนดเรื่องของเวลาเนาะกับไม่กำหนดเวลาบังเอิญว่ามันใบที่เรากำลังคุยถึงตอนนี้มันเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินแบบที่เอ่อไม่ได้กำหนดเวลาดังนั้นน่ะถ้าตามกฎหมายเราเรียกว่าแบบเป็นประเภทแบบเมื่อทวงถามดังนั้น
อืม
อ่า
แสดงว่าใบเนี้ยผมถือเอาไว้เนี่ย ผมเป็นเจ้าหนี้คุณเฟิร์นนะ
อืม
ผมถือใบนี้เดินไปหาคุณเฟิร์นเมื่อไหร่คุณเฟิร์นมีหน้าที่ต้องชำระทันที
ค่ะ
อันนี้คือหลักการของตั๋วสัญญาใช้เงินก็คือสัญญาว่าถ้าเห็นใบนี้ปั๊บก็จะจะจะหยิบเงินน่ะมาคืนมาคืนให้ตามตามตามตั๋วทันที
อือหือค่ะนี่คือคำอธิบายนี่ง่ายที่สุดแล้วกันก็คือซื้อเชื่อนะคะแล้วก็มีตั๋วถ้าไม่ทวงถามก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าทวงถามปุ๊บต้องได้ทันทีทีนี้หลายคนก็มีความสงสัยนะคะเพราะว่าทางด้านสสวิโรจน์เนี่ยก็เปิดประเด็นว่าท่านมีการหลีกเลี่ยงภาษีหรือเปล่าใช้ช่องว่างทางกฎหมายหรือไม่นะคะเหมาะสมแค่ไหนซึ่งอาจารย์มิกนะคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าโพสต์เรื่องนี้ไปใน
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
Facebook เนี่ยนะคะเราก็ใช้หัวว่านายกหนีภาษีจริงไหมแล้วก็มีการแชร์ถึงกว่า ห้าพันสองร้อย แชร์ก็เลยเป็นที่มาในการพูดคุยทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยในเชิงวิชาการค่ะจริงๆเรื่อง
อืม
ครับ
นี้ถือว่าเป็นการหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่าตกลงมันถูกกฎหมายไหมหรือจริงๆมันแค่ไม่ถูกใจกันแน่
อ่า
อ่าโอโอเคครับคือคือเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันมันมีมันมันมีการดีเบตกันเยอะมากนะผมไปอ่านที่ผมยังตาลายเลยตอนนี้ตอนนี้หยุดอ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าหลักการก่อนก็คือเราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าคำว่าหนีภาษีคืออะไร
ค่ะ
อืม
คือเรื่องขออนุญาตขออนุญาต quote แล้วกันเนาะตอนที่ท่านสสวิโรจน์เนี่ยไปอภิปรายในสภาเนี่ยท่านพูดอยู่ประโยคนึงบอกว่าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าหนีภาษี ตอนที่ท่านพูดนี้มาต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาที่ที่อภิปรายมาเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งท่านนายกเองแล้วก็ทั้งคุณวิโรจน์เองเนี่ยตอนที่คุยกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันยอมรับในสาระสำคัญหลายๆเรื่องละว่าเอ้ยมันมีมันมีไอ้ไอ้ตั๋วเก้าใบเนี่ยมีจริงแล้วก็คนที่เป็นคนที่ถือตั๋วเนี่ยก็คือเป็นบรรดาญาติพี่น้องอันนี้มีจริง
ค่ะ
อ่าเรื่องสัญญาซื้อขายหุ้นก็มีจริงดังนั้นเรื่องนี้เราไม่ได้ไปไปไปมีปัญหาเนาะอ่าแต่ทีนี้ตัวที่มันมีประเด็นคือคำว่าหนีภาษีที่คุณวิโรจน์ใช้บอกว่าเออคำง่ายๆว่าหนีภาษีอันนี้มันมันมันเรียกง่ายๆว่าหนีภาษีแบบภาษาชาวบ้านได้จริงไหมในทางวิชาการเนี่ยคำว่าหนีภาษีเนี่ยเราสงวนคำนี้ไว้ใช้กับเรื่องที่มันร้ายแรงจริงๆเรียกว่าดำสนิทแล้วกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เช่น อ่าสมมติว่าอ่าดรวิทย์เนี่ยมีรายได้นะเราต้องยื่นภาษีให้เราต้องยื่นภาษีกันให้ถูกต้องปรากฏดรวิทย์เนี่ยไม่ยื่นภาษีเลยสักบาท
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยหนี แน่นอนหรือคุณเฟิร์นเนี่ยรายได้เยอะแล้วตอนนี้เสีย
อ่าโอเค
ค่ะ
ภาษีอัตราประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพงมากเลยรับเงินมาอีกร้อยหนึ่งก็เสียภาษีอีกสามสิบห้าบาทคุณเฟิร์นไม่ไหวละคุณเฟิร์นเลยไปหาบัตรประชาชนใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ที่ไม่รู้จักกันด้วยนะบอกว่าเนี่ยรับเงินจาก
อืมอืมอืม
The Standard เนี่ยฝากเอาเบอร์เอาชื่อคนนี้เป็นคนรับเงินแทนละกันแต่สุดท้ายเงินเนี่ยอยู่กับคุณเฟิร์นนะเงินนี้ไม่ได้อยู่กับเจ้าของบัตรประชาชนคนนั้นไอ้อย่างเงี้ยก็หนีภาษีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืมอืม
อันนี้อันนี้คือมันค่อนข้างชัดเจนแต่ทีเนี้ย
อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะคะคุณผู้ชม
เรื่องสมมติเรื่องสมมติทั้งหมด
<laughs> ฟัง
อ่าสมมติ
ครับ
แล้วรู้สึก
สมมติสมมติ
สมมติเราไม่ต้อง
ขนลุกนิดหน่อย
สมมติ
เข้าไง
<laughs> ค่ะ เชิญต่อค่ะ
ครับใช่แต่ถ้าสมมติว่าในทางในในในทางกลับกันเนี่ยคือกฎหมายเนี่ยเขาประกาศเลยบอกว่าซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีอย่างเดี๋ยวช่วงกลางปีนี้จะมีไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนาะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดหย่อนบุตรลดหย่อนพ่อแม่ในการบริหารเหล่านี้ผ่อนบ้านอยู่เอาดอกเบี้ยบ้านมาลดหย่อนภาษีอันนี้คือเป็นความตั้งใจที่กฎหมายเนี่ยเขาอยากให้สิทธิ์อยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการวางแผนภาษีแล้วกันเนาะอัน
อืม
อ่าโอเค
นี้ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนครับแต่ทีนี้ในฝั่งของท่านนายกเนี่ยที่มันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ่อเรื่องเนี่ยเอาเอาตามเคลมแล้วกันเนาะเอ่อท่านนายกเนี่ยบอกว่าเป็นสัญญาซื้อขาย
ค่ะ
สัญญาซื้อขายที่ว่าคือซื้อขายหุ้นพอซื้อขายหุ้นปั๊บเนี่ยเราดูสาระสำคัญซื้อขายหุ้นแสดงว่ามันมีคนซื้อและมีคนขาย
อืม
ถ้าเอาตามสาระสำคัญนี้จริงๆนะครับคนขายอ่ะต้องเสียภาษีนะถ้าเขามีกำไร
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งมีกำไรหรือไม่อันนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องไปตามข้อเท็จจริงกันต่อเพราะตอนนี้เรารู้แต่ราคาขายแต่เราไม่รู้ราคาทุนเนาะถ้าเรารู้ราคาทุนว่ามันขายในราคาที่มากกว่าทุนอันนั้นน่ะคนขายเดี๋ยวต้องไปเสียภาษีแต่ถ้าเขาขายเข้าราคาทุนอันนั้นคงไม่มีประเด็นเรื่องภาษีเหมือนกันเพราะว่าภาษีเงินได้จะเก็บก็ต่อเมื่อมีกำไรเท่านั้นนะครับฝั่งคนซื้ออันนี้ยิ่งไม่มีประเด็นใหญ่เลยคือ
อืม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 
ท่านนายกเนี่ยเป็นคนซื้อท่านนายก
อืม
ไม่น่าจะมีภาษีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเงินได้เลยเหมือนกับเราไปซื้อของอะไปกินข้าวไปจ่ายเงินอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนจ่ายเงินต้องมาเสียภาษีเงินได้ตรงนี้เพิ่มด้วยผมว่ามันก็คงแปลกๆเนาะ
โอเค อืมอืมอืม อ่าอ่า
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่า
อืม
อ่าอ่ะอันนี้อันนี้ค่อนค่อนข้างชัดเจนแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มยากขึ้นคือตรงนี้สมมติว่าขายเนี่ยแล้วมีกำไรคนขายก็ควรจะเสียภาษีถูกไหมครับแต่มันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวข้องกับตั๋วสัญญาใช้เงินที่เราเรียกว่า
ค่ะ
P N ตอนนี้เนี่ยแหละก็คือว่าจริงๆแล้วสมมติผมซื้อหุ้นจากคุณเฟิร์นมา
ค่ะ
อ่าผมซื้อหุ้นจากคุณเฟิร์นมา ผมได้หุ้นมาผมไม่เสียภาษี อันนี้เราเคลียร์นะผมเป็นผู้ซื้อ แต่คุณเฟิร์นเนี่ยถ้าขายหุ้นให้ผมมีกำไรคุณเฟิร์นต้องเสียภาษีสิถูกไหม
อ่าใช่ ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้กฎหมายไทยเนี่ยครับกฎหมายภาษีไทยสำหรับบุคคลธรรมดา ไม่ใช่บริษัทนะสำหรับบุคคลธรรมดาเนี่ยมันมีเกณฑ์ในการรับรู้รายได้ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเกณฑ์เงินสด
อ่า
cash basis
อืม
เกณฑ์เงินสดคืออะไรค่อยๆฟังช้าๆจะได้ไม่งงนะครับ หลักง่ายๆก็คือคุณเฟิร์นได้เงินปีไหนจะกลายเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีของคุณเฟิร์นปีนั้น
อืม
ทีนี้ พอมันชำระกันด้วยตั๋วสัญญาใช้เงิน ความหมายแสดงว่าการชำระเงินเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
มันไม่ใช่เหมือนกับผมอะเอ่อจ่ายเช็คให้คุณเฟิร์นลงวันที่ที่แบบสามารถขึ้นเงินได้แล้ว หรือคุณเฟิร์นผมไม่มีเงินนะ ผมเอารถ บี เอ็ม มาแลกหุ้นคุณเฟิร์นละกัน หรือผมมีนาฬิกาหรูอยู่เรือนนึงผมเอาเรือนนี้ไปแลกกับหุ้นคุณเฟิร์นละกัน ถ้าแบบนั้นนะคุณเฟิร์นอะจะเกิดการรับรู้ว่าคุณเฟิร์นมีเงินได้ในปีที่ผมมาเอาของไปแลกทันที
อืม
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยตั๋วสัญญาใช้เงินคือขอของมาก่อนนะ แล้วกรรมสิทธิ์ทุกอย่างความเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยโอนมาหมดเลยนะสิทธิ์ในการรับเงินปันผลทุกอย่างมาหมดเลยนะสิทธิ์ในการควบคุมบริษัทเนี่ยมาหมดเลยนะแต่เงินเนี่ยผมยังไม่ชำระนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าคุณเฟิร์นเนี่ยให้หุ้นเข้าไปแล้วนะแต่คุณเฟิร์นอ่ะยังไม่ยังไม่ได้เงินสักที
อ่า
อืม
พอยังไม่ได้เงินปุ๊บตามกฎหมายไทย
อ่าอ่า
จะบอกคุณเฟิร์นมีเงินได้ได้หรือยังคำตอบคือยัง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าจะทวงเมื่อไหร่ ด้วยด้วยความที่ตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยครับมันเป็นแบบเมื่อเมื่อทวงถาม แสดงว่ามันแล้วแต่คุณเฟิร์นแล้วคุณเฟิร์นอยากได้เงินเมื่อไหร่
อืม
คุณเฟิร์นอยากได้เงินปีไหนก็จะกลายเป็นเงินได้ของคุณเฟิร์นปีนั้น ถามว่าถูกกฎหมายไหมผมพูดได้เต็มปากเลยถูกกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์ไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หลักเนี้ยมันก็มีจริง ถ้าเกิดเราฟังที่ในอภิปรายนะครับท่านปิ่นสายสุรสวดีเนาะท่านอธิบดีกรมก็ไปยืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องของของการตีความกฎหมายส่วนนี้ด้วยเหมือนกันว่า
อ่าอ่า
อืมก็ก็มันมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ทีเนี้ยมันก็เลยมันก็เลยจะกลับมาสู่ตรงนี้ครับว่า
ค่ะ
พอมันมีตรงนี้ปั๊บเนี่ยผมเลยขอขอเรียกแบบกลางๆแล้วกันนะกลางๆหน่อยคือ ผมว่ามันคือการวางแผนภาษีแบบดุดันแล้วกันนะเขาเรียก aggressive tax planning คือมันไต่เส้นลวดมากๆเลยอ่ะมันมันจะตกขอบอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีที่เรียกว่า tax avoidance ผมว่าก็ไม่ผิด ในทางวิชาการผมว่าทั้งสองคำนี้สามารถใช้ได้กับเหตุการณ์ประมาณนี้
อืม
แต่จะเรียกว่ามันเป็นมันเป็นการหนีภาษีเลยผมว่าอาจจะไม่ถูกสักทีเดียว ทีนี้ขออธิบายอีกเรื่องหนึ่งว่าแล้วทำไมถึงเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีหรือเป็นการแบบไต่เส้นลวดขนาดนี้เนาะเพราะว่าถ้าหากว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้จริงๆเนี่ยไม่มีเจตนาจะซื้อขายกันแต่แรก
อืม
สมมติว่าไม่มีเลยนะ แสดงว่าท่านนายกเนี่ยได้หุ้นมาเปล่าๆเพราะมีญาติพี่น้องให้มา
อ่า
ถ้าตีกันสาระสำคัญว่าเพราะมันไม่มีเจตนาจะชำระเงินแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บมันจะเป็นการให้ พอเป็นการให้ปั๊บเนี่ยครับมันนี้พลิกฟากเลย คนที่ต้องเสียภาษีอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของหุ้นที่โอนมาให้นะแต่เป็นผู้รับโอนหุ้น
อ่า
อืม
เพราะว่ามันได้หุ้นมามูลค่าสูงครับทีนี้ตามกฎหมายไทยคือ ถ้าหากว่าคุณได้ของอะไรมาก็ตามนะที่มูลค่าเกินสิบล้านบาทจากคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ผู้สืบสันดานหรือว่าหรือว่าบุพการีเนี่ยเอ่อ คู่สมรสเหล่านี้เนี่ยครับมันต้องเสียภาษีทีนี้ท่านนายกได้หุ้นมาเนี่ยผมว่า สี่พัน กว่าล้านนะ
อืม
เออซึ่งแต่ละไม่ก็ไม่รู้ว่ามันจ่ายปีไหนยังไงบ้างด้วยนะ
ยังไงเกินอยู่แล้ว ค่ะ
เออแต่มันเยอะเออมันเยอะทีนี้พอมันเยอะปั๊บเนี่ยท่านนายกนั่นแหละที่จะเป็นคนมีหน้าที่ต้องเสียภาษีแทนท่านนายกก็เลยยืนยันบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่การรับให้มันคือการซื้อขายแค่ตอนคุยกันเนี่ยดีลเนี่ยคือยังไม่พร้อมจะชำระเงินแต่ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะไปชำระเงินกัน
อ่าฮะ
อ่ะถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็คือเป็นการเถียงข้อเท็จจริงว่ามันไม่ใช่การให้นะมันไม่ใช่การมันไม่ใช่การหนีภาษีและไม่ใช่การหลีกเลี่ยงภาษีด้วยท่านแค่บอกว่าอันนี้มันคือมีเขาเรียกมี business purpose มีเหตุผลทางธุรกิจจริงๆว่าทำไมต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ทีนี้ความเป็นความเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยครับบางทีมันอารมณ์อร่วยกันได้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นดีลจริงๆเนาะระหว่างคนแปลกหน้าคนแปลกหน้ากันเหตุการณ์นี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่เพราะว่ามีความสนิทสนมกันเลยคิดว่ามีบางอย่างที่ยอมได้เปรียบเสียเปรียบกันได้อันนี้จริงๆมันพออธิบายได้อยู่บ้างเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบฟังไม่ได้เลยซะทีเดียว
อืม ค่ะ
ครับ อาจารย์มิกกี้ผมถามนิดหนึ่งมีคนที่เทียบเคียงกันบอกว่าตอนที่อดีตนายกเศรษฐาเนี่ยมีการที่จะโอนหุ้นผมไม่แน่ใจเป็นการโอนหรือการขายแล้วก็ให้กับลูกสาวหกร้อยหกสิบเอ็ดล้านหุ้นและจ่ายภาษีไป สามสิบสองจุดหนึ่ง ล้าน
อืม
อันนี้มันเทียบเทียบเคียงยังไงได้บ้างเพราะว่าอาจารย์น่าจะอธิบายได้ดีกว่าหลายๆคน
ครับในในกรณีนั้นผมว่าอันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับก็คือว่าเป็นเคสที่คุณเศรษฐามีชีวิตอยู่เนาะคุณเศรษฐาก็โอนหุ้นที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้กับให้กับลูกซึ่งคนที่ต้องเสียภาษีจริงๆก็คือลูกนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยเป็นคนได้รับประโยชน์เนาะ
ค่ะ
อ่า
อือฮึ
ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้คือหมายถึงว่าท่านก็โอนหุ้นไปให้เลยดังนั้นน่ะพอลูกของคุณเศรษฐาได้สิ่งนี้มาคุณลูกคุณเศรษฐาก็จะมีภาระในการเสียภาษีการรับให้ก็
อืม
อัตรามาตรฐานนะถ้าคุณพ่อให้มาเนี่ยได้มาได้มาครั้งเดียวในปีเดียวกันเนี่ยส่วนเกินยี่สิบล้านนะครับก็จะเสียภาษีในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะแปลว่าจริงๆคนละเกณฑ์ระหว่างคุณเศรษฐากับคุณแพทองธารถูกไหมคะเพราะว่ามันคนละแบบกันมันไม่ได้เป็นตั๋ว P/N เนาะมันเป็นการรับให้
อืม อืม อ่า
คำถามต่อในในเชิงกฎหมายเนาะอันนี้แอบแอบลองคิดต่อนิดนึงอะค่ะอาจารย์มิกว่าสมมติว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าเขาไม่มีการทวงถามเกิดขึ้นเลย
อ่
ในตลอด
อืม
า
อายุของเขาจนกระทั่งเขาลาจากโลกนี้ไปอันนี้ไม่ได้แช่งหรืออะไรนะคะแต่ถามในเชิงกฎหมายเนาะ
เข้าใจ
แปลว่าก็จะไม่เกิดภาษีขึ้นหรือเปล่ามันก็เหมือนเป็นการใช้ช่องโหว่ที่ไม่ได้ใช้การรับให้แต่ใช้ตั๋ว P/N เพื่อยืดระยะเวลาจนล่วงเลยไปจริงๆในเชิงกฎหมายเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
อืม
ครับ ตัวเนี้ยผมว่าอาจจะต้องดูเป็นข้อจริงเป็นเคส by เคสนะยังไม่กล้าฟันธงแบบ
อืม
อืมอืมอืม
ชัวร์ๆขนาดนั้นแต่แต่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเอาเคสแบบคุณเฟิร์นเลยคือแสดงว่าเจตนาของการทำธุรกรรมนี้มันไม่มีความตั้งใจจะซื้อขายแต่แรก
อืม
ถ้าไม่มีความตั้งใจซื้อขายแต่แรกเนี่ยหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกว่าอ้าวถ้าเจตนามันไม่มีจริงก็ต้องไปดูว่าเจตนาจริงคืออะไรอันนี้ผมพยายามแปลเป็นภาษาง่ายๆนะถ้าเจตนาจริงของคุณคือ
อืม
การให้
อือฮึ
ไม่ใช่ซื้อขายซื้อขายแค่อำพรางขึ้นมาหลักกฎหมายก็
อ่า
อืม
คือก็ต้องไปดูของแท้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการจะโอนกันเนี่ยในฐานะของการให้ใช่ไหมถ้าเป็นการให้โดยเสน่หาก็ต้องเอาหลักเรื่องให้โดยเสน่หามาใช้อัน
อืม
อ่า
นี้ก็คือต้องเอาข้อเท็จจริงเนี่ยมามามายันกันมาสู้กัน
อ่า
โอ้โหแล้วการพิสูจน์เจตนาไม่ง่ายนะอาจารย์เนาะอันอันนี้ถามถามเป็นความรู้ในเชิงวิชาการ
อืม ค่ะ
การพิสูจน์เจตนาตรงนี้มันทำยังไงครับอาจารย์
ครับ จริงๆโดยปกติเอ่ออาจจะฟังดูอาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันต้องดูบริบทแวดล้อมต่างๆว่าปกติชาวบ้านเนี่ยเขาทำยังไงกันถ้าจะบอกว่าซื้อขายเนี่ยซื้อขายแล้วไม่ทวงเลยจนกระทั่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าซื้อขายได้จริงอยู่ไหมเ
อืมอืม
อื
หตุ
ม
อ่า
ผลในการที่ไม่โอนเงินสักทีหรือเหตุผลในการที่ไม่ทวงถามสักทีมันเกิดจากอะไรลืมเหรอหรือหรือหรือเกรงใจหรืออะไรก็ว่าไปพวกนี้มันเป็นบริบทแวดล้อมที่มันต้องมาประกอบกันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากตรงที่ว่าคนที่มีความเดือดร้อนและมีส่วนได้เสียและสามารถไปเอาคดีขึ้นสู่ศาลนี้ได้เนี่ยก็คือต้องเป็นทางฝั่งของกรมสรรพากร
ค่ะ
อ่าโอเค
ทีเนี้ย อ่าอ่าคือตาสีตาสาอย่างเราอยู่ๆเราไปเห็นเราเดือดร้อนแล้วเราไปบอกว่าไปฟ้องศาลหรือจะไปอันเนี้ยทำไม่ได้นะครับมันจะต้องเป็นฝั่งของเจ้าพนักงานประเมินคือทางสรรพากรเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันแปลกๆนะขอไปถามหน่อยสิเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะรับชำระอันนี้มันเจตนาจะจะหลีกเลี่ยงภาษีหรือเปล่าไม่ยอมไม่ไม่ยอมรับเงินเนี่ยเพราะไม่อยากรับรู้รายได้หรือเปล่าอ่ะถ้าเป็นแบบนี้อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
อืมอืมเพราะไม่งั้นถ้าเป็นแบบนั้นจริงมันจะเลี่ยงทั้งภาษีรับให้กับภาษีมรดกเลยก็คือไปใช้ช่องโหว่จริงๆถูกไหมคะด้วยเจตนาที่มีนิติกรรมอำพรางเกิดขึ้นแต่นี่คือแค่ลองถามต่อนะคะไม่ได้ไปการชี้นำแต่อย่างใดนะคะทีนี้อาจารย์มิกถ้าแบบนี้โหมันเห็นชัดเจนแล้วแหละว่าโหร้อยกว่าล้านเลยนะภาษีที่อาจจะเกิดขึ้นถ้ามีกำไรอย่างที่คุณกรณ์จาติกวณิชพูดถึงเนี่ยนะคะ
อ่า อืมอืมอืม
ประเด็นนี้มันมันมีวิธีในการตรวจสอบหรือว่าช่องโหว่ตรงนี้ถ้าเรา voice ไปยังกรมสรรพากรว่าเราเห็นแล้วแหละว่ามันมีช่องโหว่จริงๆเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดขึ้นและมีคนใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตนและครอบครัวเนี่ยนะคะเราเราควรจะจัดการหรือว่าปิดช่องโหว่ตรงนี้ยังไงได้บ้างไหมคะ
อืม อืมครับผมว่ามันก็จะกลับไปเรื่องเดิมผมว่าจริงๆตัวกฎหมายเอาเอาแค่ตัวกฎหมายก่อนนะจริงๆมันเพียงพอที่จะให้สรรพากรเนี่ยเขาไปดำเนินการแล้วนะครับ
อืม
ขอเพียงสรรพากรมีความเชื่อแบบที่แบบที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าจะผิดกฎหมายถ้าอย่างนั้นอะไปแบบนั้นแต่ว่าผมก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าณขณะนี้จากข้อเท็จจริงที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้แล้วกันเนาะท่านนายกก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย
อ่า
ก็คงจะมีการทวงละเพราะคุยกับครอบครัวเรียบร้อยแล้วปีหน้าเดี๋ยวจะเริ่มมีการชำระแสดงว่าในในเรื่องนี้ท่านนายกอะยังยืนยันข้อเท็จจริงว่ามันคือสัญญาซื้อขายเอ่อท่านอธิบดีกรมสรรพากรก็บอกว่าอืมเดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะมาชำระเงินกันละซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีกำไรและเดี๋ยวต้นปีเจ็ดสิบเนี่ยก็ค่อยไปยื่นภาษีของปีหกเก้ากันแสดงว่าในมุมนี้เขามีความมีมีการยอมรับว่ามันมีมันมีสัญญาซื้อขายเกิดขึ้นจริงและจะมีการชำระภาษีเกิดขึ้น
อืม อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ก็คงทำอะไรค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะนะครับแต่ถ้าหากว่าเอ่อมันมีความสงสัยจริงๆว่ามันไม่ใช่สัญญาซื้อขายแต่เป็นการอำพรางของการให้เนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันเป็นมันเป็นอำนาจของสรรพากรในการทำอะไรบางอย่างได้แล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้ดุลพินิจค่อนข้างสูงพอสมควรเหมือนกันผมว่าตัวปัญหา
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ตัวกฎหมายซะทีเดียว แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งนี้เรากำลังมองว่าเป็นกรณีศึกษา แล้วเรารู้สึกว่าท่านี้ใครๆก็ทำกัน ซึ่งจริงๆจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ครอบครัวของของของท่านนายกอย่างเดียวครอบครัวอื่นๆที่มีฐานะเยอะๆเนี่ยหรือว่าเป็นตระกูลที่เป็นกงสีเนี่ยท่านี้มันก็เป็นท่าที่เราได้ยินกันอยู่เรื่อยๆอยู่บ้างเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ถ้าเรามองว่าท่านี้เป็นท่าที่มีปัญหา ก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนกันว่าถ้าอย่างนั้นสำหรับสำหรับเคสนี้เคสเดียวเนี่ยเราจะปิดช่องว่างยังไงบ้าง
อืม
เช่นเฮ้ยใช้ promissory note เนาะใช้ใช้ตัวตั๋วสัญญาใช้เงิน แล้วโอ้โหลากกันไป ห้า ปี สิบ ปี หรือตลอดชีวิตเลยอ่ะแบบนี้เจตนาไม่ได้ละมั้งก็อาจจะต้องมีเกณฑ์บางอย่างที่ออกมาเป็นเป็นแนวทางที่ชัดเจนว่าเฮ้ยถ้าเป็น promissory note เนี่ยให้ไม่เกิน สาม ปีนะให้ไม่เกิน สองปีนะจากนี้ไปอันนี้ผิดวิสัยแล้วนะไม่ได้แล้วนะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าอย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยต่อให้เรื่องนี้เป็นสัญญาซื้อขายจริงๆนะแล้วคนขายก็ไปเสียภาษีจริงๆเนี่ยแต่การที่เลื่อนการรับรู้รายได้ออกไปอ่ะเป็นหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีสิบปีเนี่ยจริงๆคนขายก็ได้ประโยชน์นะครับเพราะแทนที่ผมต้องเสียเงินวันนี้ถูกไหมผมเก็บเงินสดเอาไว้จ่ายอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยมันมีกระแสเงินสดที่ผมสามารถเอาไปหาประโยชน์ได้พอสมควรเหมือนกันอันนี้ในมุมเนี้ยแม้ว่าจะเสียภาษีเท่ากันในตอนท้ายแต่ว่าสำหรับกฎไอ้ตัวฝั่งของการเงินเนี่ยเขามองว่าเขาเรียกว่า
อา ค่ะ อืม
time value of money คือคือคือการเลื่อนการเสียภาษีให้ช้าที่สุดเนี่ยมันเรียกว่า tax deferral ครับมันก็เป็นเทคนิคที่ที่ใช้ในการวางแผนภาษีด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ๆ
นะอาจารย์งั้นเดี๋ยวผมขอไปที่ประเด็นแถมบ้างนะครับก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลบอกต้องการดึงคนไทยที่เป็นมันสมองในอุตสาหกรรมเป้าหมายและอยากจะดึงเข้ามาและการเก็บภาษีก็ได้แค่
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อยากให้อาจารย์อธิบายให้เข้าใจนิดหนึ่งนะครับและอาจารย์มองว่าสามารถคาดหวังผลได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ อืมครับไอ้เรื่องคาดหวังนี่มันมันมันอาจจะต้องอาจจะต้อง wait and see อาจจะต้องรอดูก่อนนะครับว่าได้ผลขนาดนั้นจริงไหมแต่ว่าแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ามาตรการตัวนี้เป็นมาตรการที่จูงใจทางด้านภาษีทั้งฝั่งของนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเอาเอาหลักคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะเร็วๆก็คือว่าถ้าหากว่าตอนนี้เรามีคนไทยคือเขาระบุนะว่ากฎหมายเนี่ยคือประกาศใช้บังคับเราต้องเป็นคนคนไทยนะคนสัญชาติไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ได้อยู่ในไทยตอนนี้นะเขาทำงานอยู่ต่างประเทศอย่างน้อยสองปี ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ
อืม
แล้วเราแล้วเขาอ่ะกลับมาทำงานตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณจนถึงจนถึงสิ้นปีนี้นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าคุณกลับมาช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้สิทธิ์ข้อหนึ่งก็คือว่าคุณเสียภาษีแบบเหมาไปเลย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่คุณได้มายกตัวอย่างเช่นถ้าปีนี้คุณได้ รายได้ประมาณสักแบบสิบล้าน อ่าสมมติได้มาสิบล้านคุณเสียภาษีเนี่ยล้านเจ็ดพอซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเรามีรายได้ปีหนึ่งสิบล้านนะไม่มีทางภาษีจะจ่ายแค่ล้านเจ็ดนะภาษีจริงๆคุณน่าจะซับไปประมาณแบบแบบสองสามล้านด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ทีนี้ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็คือว่าเขาพยายามจะจูงใจบอกว่าถ้าคุณกลับมาอยู่ที่ไทย คุณไม่ต้องเสียภาษีแพงเหมือนคนไทยคนอื่นๆนะคุณสามารถเสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่าคนไทยคนอื่นๆได้
ค่ะ
นะครับซึ่ง ในในทางในทางกลับกันเขาก็จูงใจนายจ้างด้วยบอกว่าถ้าคุณน่ะไปสเกลนะคุณไปหาคนแบบนี้เจอที่ต่างประเทศแล้วดึงเขากลับมาทำงานได้จริงๆนะปกติสมมติว่าคุณจ่ายค่าจ้างเข้าไปเนี่ยค่าตัวเขาสมมติว่าสิบล้าน เวลาคุณหักเป็นรายจ่ายทางภาษีเนี่ยคุณไม่ได้หักแค่สิบล้านนะคุณได้หักสิบห้าล้านเลยเพราะเขาให้อีกครึ่งอีกครึ่งหนึ่งของของค่าจ้างที่จ่ายไปด้วย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นมาตรการจูงใจที่เกิดขึ้นเพื่อเพื่อจะดึงคนกลับเข้ามา ทีนี้ผมกลับมาพูดในมุมของคนต่างคนไทยที่ทำงานต่างประเทศแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเสียภาษีอัตราเนี้ยแบบไหนถึงเรียกว่าคุ้มผมไปทำตัวเลขมาให้ครับเงินเดือนคุณนะควรจะประมาณสัก หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป อันเนี้ยกลับมาเนี่ยจะคุ้ม
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้จริงๆคุณต้องเสียภาษีถูกกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เอ่อถ้าเกิดว่าเงินเดือนคุณกลับมารับเงินเดือนเดือนละแสนอันเนี้ยไอ้สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าเพราะว่ามันจะกลายว่าคุณเสียภาษีแพงกว่าอัตราก้าวหน้าด้วย
อ๋อ
อืม
ซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าคุณเงินเดือนประมาณ สองแสน สามแสน ห้าแสน ไปแล้วอันนี้คุ้มอันนี้กลับกลับมามันได้ประโยชน์จากจากมาตรการตรงนี้
ค่ะ แต่ว่านี้พูดเฉพาะเรื่องภาษีนะประโยชน์อื่นๆที่จะได้หรือไม่จากการอยู่หรือไม่อยู่ประเทศไทยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะของคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็มองว่าแรงจูงใจนี้เพียงพอหรือเปล่าเพราะหลายคนก็เชื่อว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะคะก็คือที่ประเทศไทยนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งมาตรการที่นำมาคุยกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์มิกมากนะคะ
อืม อืม ขอบคุณมากครับมิกกี้สวัสดีครับ
ยินดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาศรีสวัสดิ์นะคะอาจารย์กฎหมายภาษีแล้วก็ ซี อี โอ iTax นะคะสิ่งที่อาจารย์พูดชัดเจนทีเดียวนะคะว่าถ้าตอบสั้นๆละกันถูกกฎหมายไหมต้องบอกว่าไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าในเรื่องของการหลบเลี่ยงหรือเปล่าเนี่ยนะคะอาจารย์ใช้คำว่าเป็นการวางแผนภาษีแบบดุดันคือมันไต่เส้นลวดเลยแล้วอ่ะคืออีกนิดนึงมันก็จะแบบมันจะไม่ใช่แล้วแต่มันยังใช่อยู่นะคะแล้วก็อาจจะพยายามในการบริหารจัดการภาษีด้วยช่องว่างที่มีอยู่นะคะทีนี้คำถามก็คือแล้วเรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างจริงๆหนึ่งให้ความรู้ด้านภาษีกับพวกเรา
อืม อืมอืมอืม อืมมากๆ
เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั๋ว P/N ที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามีวิธีแบบนี้ไม่เคยรู้เลยว่ามีแบบลงระยะเวลาหรือว่าให้เมื่อทวงถามนะคะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครต้องเป็นคนจ่ายสุดท้ายแล้วเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าคนที่ขายสินทรัพย์ให้อย่างเช่นญาติญาติท่านนายกจะต้องเป็นคนจ่ายภาษีถ้าสินทรัพย์นั้นมีกำไรซึ่งคาดกันว่าจะมีกำไรและถ้ามีการจ่ายเงินสดจริงนะคะเช่นถ้าปีหน้าท่านบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเคลียร์
อืม
ก็แปลว่าเดี๋ยวต้องไปยื่นภาษีในต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะเอา Capital Gain ไปใส่ไว้นะคะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือมันเป็นการพยายามดึงเวลาหรือเปล่าและนั่นทำให้สรรพากรเสียประโยชน์หรือไม่เพราะภาษีที่ควรได้เลยหลังจากการซื้อขายในวันที่ทำธุรกรรมกลับถูกดึงออกไปไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามดังนั้นรายได้ที่สรรพากรควรได้รับทันทีและนำไปบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์กับประเทศทันทีถูกเลื่อนเวลาออกไปตรงนี้เองนะคะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายซะทีเดียวแต่เป็นเรื่องของดุลยพินิจเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดเนี่ยมันมีทั้งเรื่องกฎหมายที่อาจารย์มิบอกว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วแหละแต่ถ้ามองว่ามีคนใช้ช่องโหว่เยอะก็อาจจะต้องไปตีกรอบกฎหมายให้มันแคบลงไม่ไปเปิดกว้างขนาดนี้แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือดุลยพินิจของคนที่อยู่ในกรมสรรพากรนั่นเองนะคะว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรพิวิทย์คะ
อืม อันนี้ถือว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเรื่องของภาษีเป็นเรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับอย่างที่บอกไปอย่างที่เฟิร์นบอกนะเบนจามินแฟรงคลินพูดว่า
อืม
<laughs> ความตายกับภาษีและบางคนพูดว่าเขาเคยพูดเหมือนกันเคยคุยเจ้าหน้าที่สรรพากรว่ายากจังเลยครับ
อืม
เขาพูดอยู่คำดีมากนะครับท่านพูดว่าคุณวิทย์คะเรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต
อืม
เพราะเราเรียนรู้ยิ่งใครเป็นเด็กนะฮะตอนนี้บอกเรายังไม่เวลไม่เห็นต้องวางแผนเลยจำเป็นนะครับ
ค่ะ
รู้ไว้พอวันหนึ่งมาท่านจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้และ
อืม
case study อันนี้ดีมากเรื่องข่าวก็ด้านหนึ่งนะครับเรื่องการถกเถียงถกแถลงกันก็ด้านหนึ่งแต่ข้อทำให้เราได้เรียนรู้
อืม
ศัพท์สำคัญสำคัญหลายหลายคำ
ค่ะ
การวางแผนภาษี การสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับเพราะวันนี้เราอาจจะยังไม่เวลยังไม่ต้องคิดแต่ว่าวันหน้าทุกคนที่ดูรายการนี้เวลแน่นอน
อือฮะ ใช่ แต่อีกในหนึ่งนะที่เราได้และเสียประโยชน์กับเรื่องนี้แน่ๆคือภาษี
อ่า
เพราะนั่นคือรายได้ที่จะกลับเข้ารัฐ แล้วก็กลับมาบริหารประเทศนะคะแล้วก็แน่นอนว่ามันอาจจะสามารถนำไปต่อยอดได้หลายด้านทีเดียว
อืมอืม
เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าสสวิโรจน์ของพรรคประชาชนเปิดประเด็นมา
อืม อืมอืมอืม
แม้จะไม่ได้ตรงกับที่ท่านพูด คือถ้าในตามหลักวิชาการในตามหลักสรรพากรแล้วไม่ได้หนีภาษีแต่ว่ารายได้ภาษีที่สรรพากรควรได้เนี่ยมันหายไป
อืม อืม
และถ้ามันถูกกลับมาในปีหน้าก็ต้องบอกว่าท่านก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านของท่านในแบบที่ท่านทำได้นั่นแหละ แต่ว่าในประเด็นรายละเอียดอาจจะมีการบิดเบี้ยวไปนิดนึงเพราะว่าความถูกต้องเราก็ได้เคลียร์คัดให้คุณผู้ชมเข้าใจแล้วนะคะ
อืมอืม นะครับเพราะว่าคนจำนวนมากเป็นผู้จ่ายภาษีนะครับคนจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ตรวจสอบแบบนี้ทำให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจสิ่งต่างๆพร้อมกันไปด้วยนะครับส่วนที่ว่าใช้ภาษีคุ้มค่าหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้แยกเป็นอีกวงหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ